วันนี้เราก็มากันที่บ่อ ไลฟ์สไตล์
ปลาแม่งลอย
หนองจอก
สามตัว เมื่อกี้สามตัวตรงนู้นสองตัวตรงนี้ตัวหนึ่ง
อ่าฮะ แมทปักนะครับวันนี้ ปลาสามร้อยโล กับคน ประมาณสามร้อยคน <laughs> คนละตัว <laughs> เดี๋ยว ว่ากันว่าจะเป็นยังไง
แล้วก็เป็นไง เหี้ยสุรายุราสันเจิ้นไม่ได้เรื่อง
อืม อยู่ลาแท้มันก็ยังไม่ กัดไม่อยู่อยู่เนี่ย มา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 ให้โอกาสคิง
แถวขายที่ด้วย
ให้โอกาสคิง
มันให้เราหรือเราให้มัน
ผมให้ให้โอกาส
งั้นกูจะไปแล้วใช่ไหม
ไม่งั้นกูเปลี่ยนละ
นี่ก็ปล่อยจังไป ปล่อยปลาไปแหละปล่อยยันเหยื่อ
ตายแล้วก็ทิ้งเราไปแล้ว
ใจเย็น เอ้า
โอ้ได้เฉลยใครเนี่ย
เอ้า อะไรวะเนี่ย
ปลาเป็นของเรา
กลัวหลุดอะดิ
เฮ้ยโอ้โหหลุดพอดีเลย เนี่ยยูราใครเนี่ย
ยูราดำ
ยูราตะลิง ยูราตะลิงเดี๋ยวไปก่อนถ้าต่อยังไม่รู้ของใคร
เอาวะล่ะ
เก่ากึก
เก่ามันของไอ้ก่อนแล้วแหละ
มาแล้วมาแล้ว เอาน้ำน้ำน้ำตัวนี้น้ำไปบนนี้ขาดเขาเลย มาแล้ว มาผมเลี้ยงไว้นะต่อปล่อย
ตัวเดินอ้อมมาที่มาปลาตัวนี้ โอ้น่าจะอร่อยว่ะตัวเนี้ย เพื่อนคุยด้วยก็ไม่คุยโคตรยิง
เดี๋ยวดิกำลังลุ้นอยู่
โคตรยิงเลยนิสัยอ่ะคุยกันบ้างก็ได้ ปลาก็หนีตาย ปลาก็ต่อแม่งหนีตายโดด โดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่เลย
ต่อเอาหลุดเถอะไม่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 มันแล้วดิ
ลืมกดกล้องอ่ะตะกี้
เฮ้ยใครตัดไม้กันหนุ่มเลยแล้ว
พอแล้ว
โอ้โหปลาตัวนิดเดียว เล่นอะไรนานนักหนา
เอาแต่ใหญ่กว่าเหยื่อผมอยู่นะปลาน่ะ
นี่ อะไรวะ
ผมไปทางนี้ดีกว่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
นะตกก่อนก็ได้กว่าเขาจะเอาขึ้นอีกนานครับหานั้น
<laughs> โอ้ย ขอบคุณมากครับไม่ได้นะนี่ผมแย่นะเนี่ย
เพื่อนผมเยอะนะแต่ไม่มีใครช่วยผมเลย
ปลั๊กครับ ปลั๊กเล็กเล็ก ลิปเลด